สวัสดีครับท่านที่เคารพครับวันนี้ศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม 2564 เป็นอีกวันดีหนึ่งนะครับที่เราจะย้าย ที่พักอาศัยนะครับ accommodation หรือว่าถ้าภาษาเวียดนามก็บอกว่า nhà công chủ นั่นก็คือที่อยู่อาศัย nhà công chủ mới ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับโดยที่อยู่อาศัยเดิมเนี่ยก็จะเห็นอยู่ เป็นป้ายแดงๆนะครับที่อยู่อาศัยเดิมก็ห่างกันสักประมาณ100 เมตรเห็นจะได้นะครับแล้วก็ nhà công chủ mới หรือว่าที่พักอาศัยใหม่แห่งนี้นะครับอดีตก็เป็น คาราโอเกะมาก่อนนะครับเป็นคาราโอเกะมาก่อนผมยังเห็นอยู่หลัดๆว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อสภาพ ความต้องการที่พักอาศัยที่เพิ่มมากขึ้นในอำเภอแห่งนี้จากการมาประกอบอาชีพประกอบธุรกิจของคนต่างชาติหรือว่าคนเวียดนามเองนะครับธุรกิจก็มีการขยับขยายตัวทำให้ที่พักอาศัยก็ไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยก็จะมีบริษัทที่เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าบ้างนะครับ ประเภท renewable นะครับหรือว่าพลังงาน สะอาดนะครับ พลังงานลมในทะเลอะไรพวกนี้นะครับมีผู้ประกอบการหลายเจ้าแล้วก็มีผู้รับเหมา โทษนะครับมีผู้รับเหมา มี contractor นะครับ มาประกอบธุรกิจแล้วก็มีพนักงานตามมาอีกมากมายทั้งคนไทยคนต่างชาติต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีการ renovate ใหม่นะครับจากคาราโอเกะนะครับจากคาราโอเกะที่เป็นคาราโอเกะเดิมนะครับ ในเวียดนามเนี่ย ประกอบการคาราโอเกะเนี่ยต้องใหญ่นะครับแล้วก็ไฮโซนะครับเราอยู่ตรงข้ามคาราโอเกะนะครับ แม้จะเป็นพื้นที่ในต่างอำเภอนะครับแต่ก็เศรษฐกิจที่นี่ก็มีความคึกคักนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็คึกคักอยู่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีท่าเรือมีผู้ประกอบการมี เจ้าของ เรืออวนเรือ ประมงต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าเมื่อมีธุรกิจเกิดขึ้นนะครับก็ขยาย ได้อย่างกว้างขวางจากธุรกิจชาวต่างชาติบ้างชาวเวียดนามเองบ้างนะครับตอนนี้ตรงนี้ก็เลย รีโนเวทจากคาราโอเกะเป็นที่พักอาศัยนะครับก็11ห้องด้วยกันนะครับเมื่อก่อนเราอยู่ที่เดิมเนี่ย4ห้องนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่วงของการพัฒนาโครงการนะครับก็อยู่กัน 7-8 คนนะครับแต่เมื่อเข้าสู่เฟสของการ operate นะครับหรือว่าช่วงของการเดินเครื่องช่วงของการดำเนินการ ขายไฟดำเนินการธุรกิจ อย่างเต็มที่นะครับก็มีพนักงานเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของสวัสดิการให้กับพนักงานนะครับโดยเฉพาะคนเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมีที่พักให้นะครับ บริษัทในเวียดนามเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวเวียดนามก็ดีนะครับเขาก็จะมีที่พักให้เพราะว่าการเดินทางนั้นอาจจะไม่สะดวกมากนักนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีการเช่า ที่พักโดยบริษัทของเรานะครับก็สนนราคาเดือนละ65ล้านบาท เซาเมย ลำ เหลวนะครับต่อเดือนก็คือประมาณ 90,000 บาทนะครับประมาณ 90,000 บาทต่อเดือนสำหรับที่พักอาศัยตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีครับผมคิดอย่างแรกๆเลยก็คือว่าพื้นที่เนี่ยมีมากเลยทีเดียวนะครับก็มีความสว่างหูสว่างตาว่ากันอย่างนั้นจากที่เราเคยอยู่ก็มันก็มีความสุขอยู่แล้วละครับแต่ว่าพอเปลี่ยนใหม่นะ ถึงแม้ความโอโถง ไฮโซเนี่ยจะดู เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ตรงนี้ก็ผมก็คิดถึงเรื่องของการขายส้มตำเลยทีเดียวนะครับในเวียดนาม และก็ ในอดีตเป็นคาราโอเกะเก่าก็เลยมีพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเยอะมากปกติ คนเวียดนามเนี่ยถ้าไม่รวยจริงๆนะครับก็จะไม่มีพื้นที่ใช้สอยในบ้านมากนักนะครับเพราะว่ามีความหนาแน่นและก็การใช้ประโยชน์พื้นที่ของแต่ละบ้านเนี่ยใช้กันอย่าง เต็มกำลังความสามารถมากเลยทีเดียวว่ากันอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวข้างในนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันห้องละ2คนนะครับแต่ว่าบางห้องก็จะ1คนนะครับ ผมเนี่ย request หรือว่าขอเป็นพิเศษว่าผมแก่แล้วนะครับพี่แก่แล้ว อย่าให้เด็กต้องรำคาญกับผมในการนอนกรนเลย <laughs> ก็เลยบอกว่าขอ พักคนเดียว ก็ บริษัทหรือว่าผู้บริหารก็อนุเคราะห์หน่อยนะครับก็เห็นว่าแก่แล้ว ก็ให้พักคนเดียวได้นะครับ ผมก็เลือกพักอยู่ชั้น2นะครับ สำรวจไปสำรวจมาก็ไม่แน่ใจว่าคิดถูกคิดผิดนะครับเพราะว่ามันก็เดินขึ้นบันไดหลายขั้นอาจจะ2ทางนะครับทางหนึ่งไม่ข้อเข่าเสื่อมหรือว่า ปีนขึ้นบันไดไม่ไหวกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ การเดินขึ้นมา1ขั้นอาจจะได้ เผาผลาญไปกี่แคลอรี่ก็ว่าไป นี่คือบรรยากาศข้างบนรับลมดีนะครับรับลมดีอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะหา บ้านที่พักอาศัยที่มีอาณาบริเวณ ส่วนกลางที่จอดรถอย่างเนี้ย ยากมากนะครับยากมากก็ถือว่า โชคดีนะครับ พอดีเขาก็มีการ renovate อย่างที่ผมบอก ตอนนี้ สดสดร้อนๆนะครับ สดสดร้อนๆผม ก็เพิ่งย้ายของมาวันแรกเขาก็ เร่งระดมในการที่จะติด air condition ให้ แล้วก็ นี่คือห้องผมนะครับ เนี่ยเพิ่ง เอาของมาวางแหมะๆนะครับ แต่ว่าจะเหนื่อยอย่างไรก็ต้องไม่พลาดการรีวิวนะครับ ชีวิตติดรีวิว สำหรับชีวิตชายโสด หนึ่งท่านนะครับ ทุกอย่างก็ยังใหม่นะครับ ใหม่ในเก่าก็ว่ากันไปนะครับ ก็ renovate ทุกอย่างก็ใหม่ได้อีกนะครับ ถึงแม้จะเคยเป็น คาราโอเกะเก่านะครับ ห้องคาราโอเกะเก่าๆ ก็รายล้อมด้วยสภาพทางการเกษตรที่นี่ก็เป็นนากุ้งนะครับ ท่านที่เคารพครับ นากุ้งนะครับ นากุ้ง นี่สายส่งไฟฟ้าแรงสูง ของบริษัทเราเองนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ ไม่อะไรมากนะครับ จะว่าดีใจก็คงจะไม่ถึงขั้นกับว่าดีใจ จะเสียใจก็ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับสำหรับนักเดินทางที่อาจจะ ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเป็นพิเศษไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าชีวิตนักเดินทางรักได้แต่อย่าผูกพันจนเสียการนะครับ ทุกอย่างดีหมดครับ จะเสียอยู่นิดเดียวก็คือว่าครัวนั้นแยกออกจาก ที่พักนะครับ ครัวจะแยกลงไปข้างล่างนิดหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราเดินลงมาเนี่ยถ้าหิวกลางคืนเนี่ย ก็ เดินมาเกือบจะเป็นลมเลยทีเดียวนะครับ ครัวก็กระจิตริดนะครับ ไม่เหมือนที่พักเดิมนะครับ ที่ครัวโอโถงมาก แล้วก็ชีวิตติดอยู่ในครัวผมก็มีความสุขนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยครัวเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ครัวค่อนข้างจะจำกัดมาก ก็มีการ มีโต๊ะเตรียมอาหารเล็กๆนะครับ ไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมี โต๊ะเตรียมอาหาร แต่มันก็จะมีโถงกลางนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อันนี้แอร์ก็เอามาจากที่เดิมนะครับ ก็ถอดมา ตรงนี้ว่ากันว่าจะเป็น living room หรือว่า ห้องรับแขก จะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือผมเข้าใจผิดก็อย่าว่ากันนะครับ ลองดูนะครับ เปิดไม่ได้ นี่แหละครับก็มีโรงจอดรถนะครับ นี่ถ้าเป็นบ้านที่ตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะไม่มีพื้นที่เหลือไว้ขนาดนี้นะครับ แต่นี่อย่างที่ผมเรียนและก็ย้ำอยู่ตลอดว่า เป็นการ รีโนเวทจาก สถานประกอบการคาราโอเกะเก่านะครับ ตรงนี้นี่ที่สวยมากจริงๆนะครับ เหมาะจริงๆสำหรับถ้าผมจะขายส้มตำไก่ย่างนะครับ ก็ว่ากันไปครับนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตในชีวิตนักเดินทางนะครับ นี่ ลากันไปด้วยบรรยากาศที่นำมาฝากกันกับชีวิต ในเวียดนามนะครับ ต่อ108จัดให้ นี่ก็ที่อยู่ที่กินต่างๆห่างจากตลาดก็สักประมาณกิโลครึ่งนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ